เริ่มตำกระเทียม ว้าย
ก็จะทำตำกระเทียมให้ละเอียดประมาณไหนคะย่า
หยาบๆประมาณหยาบไม่ต้องละเอียดมาก
หยาบๆเลยเหรอ ให้น้ำกระเทียมมันออกใช่ไหม
ประมาณนั้น
อืม
ไปเราก็จะ เอาหมูลง เลยไหม จะเอาหมูลงไปในหม้อ หนังหมูเราซื้อมาประมาณ40 บาทไม่รู้ว่าประมาณ 2-3 ขีดไม่ยาก2 ขีดเนาะ ขีดเดียว แล้วตักกระเทียมมันหยาบหรือยังอันนี้มันยังใหญ่อยู่ไหม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว กินไปมันจะเจอกระเทียม
แล้วตักใส่ เราก็จะเอาให้หมดครกเลยนะคะ แค่นี้เอง เราก็จะใส่เกลือไป เราจะใส่ข้าวลงไปเล็กน้อยครึ่งถ้วย ข้าวสวย จ้า เขาถ่ายวิดีโออยู่ ทำไมล่ะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือประมาณ กี่อันนี้คือถ้วยอะไรคะ นี่คือถ้วยอะไร
ถ้วยหนึ่ง 1.5
เอามาจากไหน
ถ้วยตวงยาค่ะ ใส่ประมาณสักถ้วยครึ่งนะคะ
ถ้วยครึ่งนะคะถ้วยตวงยาค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ จะได้นะคะ ก็จะมีผงชูรสนะคะ
ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ ประมาณ1 ช้อน
หนึ่งถ้วย
1 ถ้วยเลยเหรอคะ ผมจะร่วงไหมคะเนี่ย
เพื่อความอร่อย
เอือ
ประมาณครึ่งถ้วย
อ่ะครึ่งถ้วย ใส่ลงไปเลย ก็จะคลุกกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เริ่มจะขยำแล้วนะคะ ขยำให้เข้ากัน ย่าเราก็ทำแบบบ้านๆถุงมือไม่มีใช้ถุงแทนจ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะคะ เราก็จะมาตัดถุงเพื่อห่อแหนมกันนะคะ
อยากขายไหม เพราะว่าไม่ได้ไปหาซื้อวัสดุ หาวัสดุที่ประดิษฐ์เอง
โอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มห่อแล้วนะคะ ถุงที่เราตัด เราก็หยิบ แหนมใส่ถุง หยิบพริกอีก1 เม็ดมาใส่ มีความจัดระเบียบแหนมนะคะทุกคน
มันจะไม่สะดวกตอนที่ว่า เราใช้ถุงแบบนี้แหละ ถ้าเรามีที่ว่าเป็น ห่อได้ใหญ่กว่านี้ปั๊บปั๊บมันก็คงจะดีนะ อันนี้เราทำกินเองนะ มันก็เลยว่า บ้าน
อย่าบ่นอะไรอ่ะ ใส่พริกยัง
ผิดเอาเองนะ
อ่ะ เราจะได้1 อันแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคน แหนมห่อของเรา นี่ เย้เสร็จแล้วนะคะแหนมของพวกเรา มัดไปได้ทั้งหมด 40 อันด้วยกันนะคะ อันนี้ผู้ช่วยของเรายืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ไหนขอดูหน้าหน่อยเร็ว โอเค เดี๋ยวมีนจะคิดต้นทุนให้ท้ายคลิปนะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย